สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณแยกบางลำพู ตรงนี้ก็เป็นจุดตัดของถนนสามเสน ถนนพระสุเมรุ แล้วก็ถนนจักรพงษ์ คลิปนี้ผมจะพาดูภายในของห้างนิวเวิลด์อยู่ตรงข้ามผม ห้างนิวเวิลด์ก็เป็นตำนานห้างดังย่านบางลำพู ก็พาดูนะครับ ทั้งช่วงกลางวัน และก็กลางคืนกันเลย ห้างนิวเวิลด์ก็เป็นตำนานห้างหรูในย่านบางลำพู โดยห้างนี้นะครับ ก็เป็นห้างที่ทันสมัยนะ มีลิฟต์แก้ว แต่ว่าห้างนิวเวิลด์ก็ต้องปิดตัวลงนะครับ หลังเกิดอุบัติเหตุจากการรื้อถอน กลายเป็นห้างร้าง แล้วก็โศกนาฏกรรมที่หลายคนในย่านบางลำพูไม่เคยลืม ห้างนิวเวิลด์ได้ถูกทิ้งร้างอยู่นานหลายปี หลังจากนั้นก็กลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง ในชื่อวังมัจฉา เนื่องจากว่ามีผู้นำปลานะครับมาปล่อย จนปลาได้ขยายพันธุ์เป็นจำนวนมาก และมีผู้ถ่ายภาพฝูงปลาลงในโซเชียล ก็ไปดึงดูดนะครับ นักท่องเที่ยวให้มาเข้าชม ก็โด่งดังไปทั่วโลก ทางหน่วยราชการก็กังวลเรื่องความปลอดภัย ก็จึงได้นำปลาออก หลังจากนั้นก็ห้ามผู้ใดนะครับ เข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด ที่ผ่านมาก็จะมีการจัดนิทรรศการบ้างนะครับ เป็นครั้งคราว ก็สามารถเข้าไปชมในห้างนิวเวิลด์ได้ ช่วงที่มีการจัดนิทรรศการ ห้างนิวเวิลด์ก็ตั้งอยู่หัวมุมแยกบางลำพู ถนนจักรพงษ์ แขวงตลาดยอด เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ขณะนี้ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมบรรยากาศภายในอาคาร ในช่วงเทศกาลออกแบบกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่า Bangkok Design Week สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานะ ก็จะเปิดไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ จนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา บ่ายสามถึงสามทุ่ม งานก็แบ่งเป็นสองช่วง ก็มีช่วงกลางวัน และก็ช่วงกลางคืน สำหรับช่วงกลางวันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกาจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกา เข้าชมได้เลยนะครับ เดินเข้าไปได้เลยนะ ไม่ต้องลงทะเบียน สำหรับช่วงค่ำนะครับ ก็จะมีในเวลา สิบแปด นาฬิกา สิบเก้า นาฬิกา และ ยี่สิบ นาฬิกา มีทั้งหมด สาม รอบนะครับ หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม ก็ต้องรับบัตรเข้าชมนะครับ จากเจ้าหน้าที่บริเวณทางเข้านะ เปิดให้รับบัตรนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าห้าโมงเย็น ก็บัตรฟรีนะครับ รับได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะเพื่อจองคิว เข้านะครับเป็นรอบๆนะ ถ้าช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะครับก็เข้าได้เลย ไม่ต้องจับบัตรนะครับแต่ว่าช่วงค่ำเนี่ย จะต้องรับบัตรจากเจ้าหน้าที่ ก็น่าจะเกี่ยวกับว่าช่วงเย็นอาจจะคนเยอะนะครับ เพราะเขาจำกัดนะครับไม่เกิน สามสิบคนนะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ ก็ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยนะครับเป็นห้างร้าง ถึงจะได้การรับรองจากสถาปนิกนะที่มาตรวจสอบว่าโครงสร้างยังแข็งแรงนะครับ แต่เพื่อความไม่ประมาท ก็ไม่ให้มีผู้คนนะครับเข้าไปเยอะจนเกินไปก็จำกัดแต่ละรอบนะครับสามสิบคน ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามานะครับในส่วนที่เป็นชั้นหนึ่งของอาคารนะ ก็เห็นเป็นสี่ชั้นนะครับ แล้วก็มีลิฟต์โดยสารด้วย แล้วส่วนด้านบนจากชั้นที่ห้า เขาก็รื้อออกไปหมดนะครับเมื่อก่อนจะมีสิบเอ็ดชั้นนะ ก็รื้อตั้งแต่ชั้นที่ห้านะครับจนถึงชั้นสิบเอ็ด ก็ด้านบนก็เปิดโล่ง ฝนมันก็ตกนะแต่ปัจจุบันก็นำหลังคามาคลุมแล้วนะครับน้ำก็จะไม่ท่วมแล้ว สามารถจัดนิทรรศการได้ แต่ว่าตอนนี้กั้นพื้นที่นะครับไม่ให้ ขึ้นไปด้านบนนะ น่าจะเกรงเรื่องความปลอดภัยนะครับ สำหรับโต๊ะตรงกลางนี้เขาไว้สำหรับรับประทานอาหารนะครับ ในช่วงค่ำๆนะเขาจะมีขายบัตรอาหารนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ ก็คือช่วงหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มแล้วก็สองทุ่ม จะมีขายบัตรอาหารนะครับผู้ที่ซื้อบัตรอาหารก็มานั่งรับประทานตรงนี้ได้เดี๋ยวผม พาดูในช่วงค่ำนะครับ ที่เขาจัด อาหารแล้วก็เป็นรอบๆนะ เข้ามาที่มองเห็นก็เห็นมีบันไดเลื่อนอยู่สองฝั่งบันไดเลื่อนก็อยู่ในสภาพที่เก่ามากๆเลย มองดูก็คืออาคารร้างนะครับที่เราเห็นทั่วๆไป ห้างสรรพสินค้า นิวเวิลด์ ก็เปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยบริษัทแก้วฟ้าช้อปปิ้งอาร์เคด ได้รับการพัฒนาบนที่ดินเช่าจากพระองค์เจ้าภาณุพันธุยุคล บริเวณหัวมุมด้านใต้ของแยกบางลำพูซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของกรุงเทพ นิวเวิลด์ก็เป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าแบบครบวงจรที่ได้รับความนิยมในกรุงเทพในช่วงคริสตศตวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ร่วมกับห้างสรรพสินค้าพาต้าเมอร์รี่คิงสาขาแรกๆของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลและเดอะมอลล์ ในช่วงแรกนะครับธุรกิจก็ดำเนินไปได้ดีนะ เรียกว่ารุ่งเรืองนะครับช่วงแรกๆที่เปิดใหม่ๆนะ และเจ้าของก็ได้เปิดขยายสาขาเพิ่มนะครับที่ถนนรัตนาธิเบศร์ จังหวัดนนทบุรีแล้วก็จังหวัดสระบุรีปัจจุบันทั้งสองสาขาก็ปิดตัวลงหมดแล้ว อาคารนิวเวิลด์นะครับก็มีการวางแผนก่อสร้างให้มี สิบเอ็ด ชั้น แต่ว่าได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างเพียง สี่ ชั้น การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ดำเนินต่อเติมอาคารนะครับเป็น สิบเอ็ด ชั้นในภายหลัง นอกเหนือไปจากการได้รับอนุญาต แม้ว่ากรุงเทพมหานครจะปฏิเสธคำร้องขอการอนุมัติเพิ่มเติมในปี พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และในปี พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ กรุงเทพมหานครก็ได้ยื่นฟ้องบริษัทนะครับ ในข้อหาละเมิดกฎหมายควบคุมอาคาร แต่คดีดังกล่าวก็ลากยาวมาหลายปี ในขณะที่ห้างสินค้าก็ยังเปิดดำเนินการอยู่ สิบเอ็ด ชั้นนะครับ แม้ว่าศาลฎีกาจะมีคำสั่งให้รื้อถอนตัวอาคารในชั้นที่ไม่ได้รับอนุญาตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่เจ้าของห้างก็ยังคงชะลอการดำเนินการดังกล่าวไว้ จนกระทั่ง กรุงเทพมหานครนะครับ ต้องพยายามบังคับใช้คำสั่งดังกล่าวในปี พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในขณะที่ต้นทุนการรื้อถอนก็เพิ่มขึ้นสูง การดำเนินการก็ล่าช้าลงไปนะครับ แต่ก็มาเริ่มรื้อถอนได้จริงจังในปี พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในช่วงทำการรื้อถอน ร้านค้า ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จากชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่นะ ก็ยังคงเปิดทำการตามปกติ และเมื่อวันที่สองมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุณพระช่วยกล้วยทอด เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนไม่คาดคิด ส่วนหนึ่งที่ชั้นแปดของอาคาร ซึ่งเป็นที่กองเศษหิน แล้วก็วัสดุต่างๆนะครับ จากการรื้อถอนอาคารด้านบนนะ ได้พังถล่มลงมาอย่างกระทันหัน เศษหินได้ฟุ้งกระจายไปทั่วชั้นล่าง ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย ที่ชั้นล่างนะครับ โดยหนึ่งรายได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นอาคารก็ได้ถูกปิด งานรื้อถอนก็เริ่มขึ้นใหม่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยปล่อยให้โครงสร้างที่เหลือนะครับ จากชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่นะ ก็ปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่ไม่ผิดกฎหมาย ก็ให้คงสภาพเดิมไว้ แต่ว่าส่วนที่เป็นชั้นห้า หก เจ็ด แปด เก้า จนถึงสิบเอ็ดนะครับ ก็รื้อถอนออกทั้งหมด เมื่อการรื้อถอนเสร็จสิ้นนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะ ก็ทำให้เกิดพื้นที่โล่งนะครับ เพราะว่า ชั้นด้านบนมันหายไปไง พอมันหายไปมันก็เกิดพื้นที่โล่งนะครับ คราวนี้ฝนตกมานะครับ น้ำก็เลยมาท่วมด้านล่างนะ มาท่วมหลังท่วมเยอะเลยนะครับ มีผู้มาปล่อยปลานะครับ ในช่วงแรกนะ แต่ว่าปัจจุบันที่ผมเข้ามาตอนนี้ก็นำโครงหลังคามาปิดแล้วนะครับ น้ำไม่ท่วมด้านบนแล้ว สำหรับท่านที่สนใจจะเข้าชมห้างนิวเวิลด์นะครับ ห้างดังในอดีตนะก็เข้าชมได้นะครับระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสามนะคือ สิบห้านาฬิกานะครับ จนถึงช่วงประมาณ สองทุ่ม ด้านในก็มีการแสดงภาพนะครับก็เป็นภาพบอกเรื่องราวย่านบางลำพู บริเวณทางขึ้นบันไดเลื่อนผมเห็นมีน้ำด้วยนะ ก็คือบริเวณนี้นะครับ ด้านล่างก็ยังมีน้ำอยู่นะ ก็เหมือนกับน้ำใต้ดินที่ยังมีการซึมอยู่และภายในนะครับ ก็เป็นอาคารร้างที่ ได้กลิ่นความชื้น
ยังค่ะเพราะยังมีงานอยู่งานกันค่ะ search ว่า A S D I N ใช่ แต่ที่จอดรถจะไม่ค่อยมีนะคะ เข้าไปรถเข้าไป
ตรงนี้จะเป็นช่วงบริเวณทางเข้านะครับเราเข้ามาก็จะเจอตรงนี้ก่อนเลยนะก็เป็นภาพนะครับบอกเรื่องราวย่านบางลำพู ที่เขาแขวนให้เราได้หยิบชมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะอันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำนะครับ ก็มีผู้คนเข้ามาเตรียมตัว ที่จะเข้าไปนะครับก็จะรับบัตรเป็นช่วงๆนะ มีช่วงหกโมงเย็นนะครับหนึ่งทุ่มแล้วก็สองทุ่ม แล้วก็มารับบัตรจากเจ้าหน้าที่ได้เมื่อถึงเวลาก็เดินเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำนะ ก็จะมืดๆนะครับ ท่านที่ต้องการเข้ามาธรรมดาก็รับบัตรฟรีได้นะครับหรือต้องการมานั่งรับประทานอาหารนะครับก็แจ้งบอกกับเจ้าหน้าที่นะ ว่าจะ ขอซื้อบัตรรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมานั่งโต๊ะ ตรงที่ผมบอกนะครับ อยู่ด้านหน้าของลิฟต์นะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำนะครับก็จะเปิด แสงสีนะ นี่นะครับมี ผู้ที่รับประทานอาหารนะก็จะอยู่ตรงโต๊ะ เด็กคนนี้เข้ามาเช็ดพื้นนะเนื่องจากว่ามันมีน้ำซึมเข้ามา เขาก็ชี้บอกผมว่า ด้านนั้นนะครับมีน้ำเข้ามา เขาก็ต้องคอยเช็ดนะไม่เช่นนั้นนะครับ คนที่เดินเข้ามาก็จะเดินลำบากมากเลยอาจจะเดินไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันท่วมขัง ก็เป็นบางครั้งนะที่มันจะซึมออกมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศของห้างนิวเวิลด์นะครับ ห้างนิวเวิลด์ก็ถือว่าเป็นตำนานห้างดังนะครับย่านบางลำพู ก็เข้ามารับชมได้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ